สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปกันข้างสตูดิโออีกแล้วนะ เพราะว่าโซนที่เราจะหากินนี่ อยู่โซนเดียวกับสตูดิโอนะคะ ตอนนี้พี่มิตรกำลังมัดห่อเหยื่อเนาะ วันนี้เราจะไปทำอะไรคะพี่มิตร
ดักกุ้งฝอย
ดักกุ้งฝอยค่ะ ทุกคนก็เห็นแล้วนะ มุ้งตั้งอยู่ใกล้ๆนะคะ วันนี้ใช้เป็นหัวอาหารลูกปลาดุกนะคะ อย่างเดียวเลย โดดๆเลยวันนี้กำลังมัดห่อผ้านะ เอาก้อนหินใส่ด้วยถ่วงให้มันหนักนะคะ เพราะว่าพี่มิตรแกจะมัดห้อยนะพี่เนาะ
อืมมัดห้อย
ห้อยให้มันอยู่บริเวณปากงาทางเข้าเนาะ ถุงเหยื่อน่ะ
อืมต้องปากงาอย่างนี้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหมายเลยนะคะ ไปดูหมายที่เราดักนะ ก็เป็นหมายเดิมที่เราเคยไปดักแล้วนะคะ แต่วันนั้นสูตรเหยื่อเราก็ใส่ผสมผสานหลายๆอย่างนะทุกคน แต่วันนี้เราจะลองเอ่อโดดๆเลยนะ เป็นเอ่ออะไรอะอาหารลูกปลาดุกเนาะ
ลูกปลาดุกปลาดุกเล็ก
ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆนะ เป็นหัวอาหารลูกปลาดุกเล็กนะคะ เม็ดก็จะเล็กๆนะพี่เนาะ
อืมเม็ดเล็กๆ
ใส่หินไปด้วยนะ ให้ถ่วงให้หนักเนาะ
อืม
ให้มันจมไม่ให้มันลอยนะคะ
อืม
โอเค มัดยางนะ
มาจางเลย
มาถึงหมายกันแล้วนะทุกคน ก็เป็นหมายเดิมที่หนูเคยมาดักครั้งก่อนนานแล้วนะ กับพี่มิตร ครั้งนั้นเราผสมอาหารหลายอย่างเลยค่ะ สามอย่างเท่าที่จำได้นะ ก็เป็นหัวอาหารลูกไก่อ่อนนะคะ เป็นหัวอาหารปลาดุก แล้วก็ข้าวคลุกกะปิค่ะ ก็ได้อยู่นะวันนั้นนะ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งฝอยเข้านะคะ ก็ได้เป็นมื้อใหญ่อยู่วันนั้นนะ วันนี้เรามีมุ้งมาทั้งหมดเจ็ดหลังค่ะ ก็จะกระจายกระจายวางนะคะ นี่พื้นที่นะ เดี๋ยวหาแนววางนะ ฝั่งนี้วางไม่ได้เลยค่ะ ลึก เนี่ย เลยขอบน้ำลงนี่ไปก็ตุ้มเลยนะ ลึกเลยค่ะ มันเป็น มัน มันไม่ใช่แบบ เป็นทางลาดนะพี่เนาะ มันชันเลยเนาะ ลงมาถึงก็ตุ้มเลยอ่ะ ยุบไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปบ่อนู้นด้วยนะ มันจะมีอยู่สองบ่อนะทุกคน บ่อแบบนี้นะคะ ที่เขาขุดนะ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งหลังนะคะ ถ่ายให้ดูอีกมุมของอ่างนะทุกคน นี่ก็จะเป็นมุมนี้นะ ฝั่งโน้นเพิ่งดักได้อันเดียวเองค่ะ พี่มิตรชวนมาฝั่งนี้ก่อนนะ แล้วนี่ นี่อีกอ่างหนึ่งค่ะ เป็นอีกบ่อหนึ่งนะ มันเป็นยังไงนะพี่ ตรงนี้มันเป็นเหมือนบ่อเขาขุดดินเอาดินไปขายอ่ะเนาะ อืม แบบเขาขายหน้าดินอ่ะทุกคน ทีนี้มันอยู่กลางนาไง พอฤดูน้ำหลาก ปลาก็แห่หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ มันก็เลยมีทั้งปลาทั้งกุ้งอะนะคะ ก็เป็นหมายที่ช่างณเดชน์เขามาวางอวนปลาตะเพียนนะ ได้ตัวเป็นโลนะทุกคน เนี่ยในบ่อเนี่ย ทั้งสองบ่อเลยค่ะ พี่มิตรปักกิ่งไม้ไว้นะ พี่มิตรก็ลงตรงนี้อีกลูกนะคะ ก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะทุกคนว่าพรุ่งนี้จะหมานหรือเปล่านะคะ จะได้กุ้งเยอะไหม จะได้อะไรเข้ามุ้งบ้าง <laughs> เพราะว่าครั้งก่อนที่เรามาดักหมานงูนะพี่เนาะ งูเข้าอ่ะทุกคน พี่มิตรก็จะตัดหญ้าตัดไม้ มาสมๆปิดหลังมุ้งไว้นะคะ ทำให้มันรกๆนะพี่เนาะ อย่าให้มันดูเตียนเกินใช่ไหม
ดักมันดักตื้นไง
ดักตื้นเนาะ ปิดลกปิดให้มันนี่ๆหน่อยเนาะ อีกอย่างเวลาเรามากู้มันก็หมายได้ง่ายๆเนาะ โอเค เสร็จไปสามหลังแล้วค่ะตอนนี้ ก็เหลืออีกสี่หลังนะ เดี๋ยวตรงไหนที่มันเป็นยากๆที่พี่มิตรต้องข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง หนูก็ไม่ได้ข้ามตามไปนะทุกคน ยังไงก็มาลุ้นมาเชียร์กันตอนกู้พรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะ พี่มิตรดักริมริมอ่างนะ หนูก็ยังถ่ายให้ดูได้นะคะ แกยังไม่ข้ามน้ำนะ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่ข้ามน้ำลงไปข้างในอ่างนะพี่เนาะ อ่างลูกนู้นเนาะ
อ่าง
เดี๋ยวจะตัดให้ดูการวางไว้แค่นี้นะคะ
อันนี้ลงลึกวางที่นี้พอ
โอเคค่ะ โยนโยนไว้เลยเนาะ
โยนไว้เนี่ย
นู่นน่ะนะคะ พี่มิตรต้อง ลุยน้ำลุยหญ้าไปนะคะ ทางฝั่งข้างในนู่นนะ หนูก็ไม่ได้ตามไปนะ แกก็ไปคนเดียวนะคะ ถ้ายังไงก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะ ค่ะ เช้าแล้วนะทุกคน มาค่ะ มาเก็บกู้ มุ้งดักกุ้งฝอยกันนะ นี่กำลังจะเดินไปดูลูกแรก จะมานหรือเปล่าวันนี้ ไปค่ะ ลุ้นกัน มีอะไรไหม โอ้ มีนิดเดียว <laughs> มีนะทุกคน แต่ว่านิดนึงค่ะ เป็นกุ้งฝอยล้วนเลยนะ
ไหวจริงๆนะนี่
ฝอยจริงๆเลยเหรอ
อืม
ตัวเล็กมากอะเนาะ แล้วก็มีหอยอะไรน่ะ หอยเชอรี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะอีกตัวหนึ่ง
อืม นี่ อันแรกนะ ไปค่ะ ดูอันอื่นต่อ มาดูลูกที่สองกันค่ะ มุมนี้จะสวยกว่านะทุกคน ในความคิดหนูนะ แต่ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า หนูว่ามันดีกว่าน้ำลึกๆอ่ะ โอ้ นั่นไง มีค่ะ โอ้ ใช้ได้เลย พี่ พี่หุบเลยค่ะ หุบแล้วก็แบบ ให้มันมารวมกันอยู่ข้างใต้นะพี่ เออ นั่นไง อุ้ยหมานหน่อยหมาน ได้อยู่ค่ะทุกคน โอ้ กุ้งฝอยนะ แล้วก็ปลาซิวนะ ไอปลาขาวอ่ะ ไม่ใช่ปลาซิว ที่นี่เขาเรียกปลาทรายเนาะ
อืมกระทราย
อืม โอเคค่ะ อันที่สองหมานหน่อยทุกคน เราก็จะเอามาถ่ายมาเทใส่กระติกใส่ถังที่เราใส่น้ำไว้นะทุกคน เราต้องการให้มันเป็นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่เขามาจากระยองนะคะ เขาต้องการกุ้งฝอยตัวเป็นๆ ปลาซิวเป็นๆนะคะ อืม สุดยอด นี่ถ้าเอาไปยำ จะได้เกือบถ้วยแล้วนะ ใส่ผักเยอะๆไง <laughs> ลูกที่สาม แตนแตนแตน แปว อันนี้มีแต่ ปลาซิว มีอยู่แต่มันมีนิดเดียวค่ะ อะไรวะลูกปลายกับ กับปลาซิวสี่ห้าตัว นิดเดียว ก็ถือว่าไม่หมานนะ ลูกที่สาม มาดูลูกที่สี่กันค่ะ หมายตรงนี้สวยหน่อยนะมันอยู่ริมริมหญ้านะทุกคน หมานไหม โอ้ วิเต้นสนั่นเลยทุกคน ปลาซิวใช่ไหมคะ ปลาซิวด้วยกุ้งด้วยค่ะ
เขาก็ดีกุ้ง มาเลย
บานเลยนะมาดูมาดูใกล้ๆ ว่าแล้วว่าหมายมันสวยอ่ะต้องดักริมริมหญ้าน่ะสวยดี นี่ทุกคน อืม ใช้ได้ค่ะใช้ได้ สุดยอดลูกที่สี่ พี่มิตรเดินไปที่ลูกที่ห้าแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะพี่มิตรกลับมาจะหมานหรือเปล่า ทุกคนพี่มิตรร้องดังโอ้ยหมานหมานนะ
หมานหมาน
นั่นกุ้งหมดเลยเหรอ ที่หนักๆน่ะ
ปลาบูสามตัวนู่นน่ะ
อ๋อ โอ้ โห ไซส์ใหญ่ด้วยทุกคนปลาบู
ปลาบูเข้าตัวเบลอเลย
อุ้ย อุ้ยนี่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  มองไม่เห็น ดูทุกคนหมานมากเลย ทำไมพี่มิตรร้องหูหมานหมานหมาน สุดยอดเลยสุดยอดเลยอันนี้ อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วยทุกคน สามตัวนั้นก็เกือบโลนะ
อืม
ครึ่งโลได้ครึ่งโลกว่าได้ทุกคน นั่นอุ้ย สุดยอดสุดยอดค่ะ ทุกคนคะ ปลาบู่สี่ตัวเลยนะไม่ใช่สาม ดีนะที่มุ้งไม่หักตอนพี่มิตรยกมาน่ะ โอ้ยสุดยอดค่ะ ตอนนี้พี่มิตรก็ เดินไปเอาอันที่หกนะ เพราะว่าทั้งหมดมีเจ็ดนะคะ นู่นลุยป่าหญ้าไปนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันตรงนี้นะคะว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวให้ดูก่อนที่ได้ไว้แล้ว นี่ทุกคน นี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิววันนี้หมานนะคะ หมานกว่าครั้งแรกที่เรามานะทุกคนนะ อุ้ย สุดยอด ปิดไว้ก่อน กระเด็น พี่มิตรหิ้วมากระเด็นกระดอนอยู่ในมุ้งขาวขาวๆเต็มไปหมดทุกคน พี่มิตรร้องปลาซิวสงาดเลยนะ โอ้ อุ้ยหมานอีกแล้ว โอ้ ว้าว โอ้โหทุกคน ปลาซิวล้วนๆเลยอันนี้แต่กุ้งก็มีเนาะ แต่ไม่เท่าปลาซิวว่ะโอ้โหสุดยอดทุกคน อุ้ยที่ทำหมกนี่ ได้ไปมื้อใหญ่ๆเลยนั่นน่ะนะ โอ้โหหมานอ่ะวันนี้หมานหมานหมาน
ทำไหม
ก็กลับมาถึงหน้าสตูดิโอกันแล้วนะคะทุกคน ก็มาสรุปปลาให้ดูนะคะของคลิปนี้นะสรุปปลาสรุปกุ้งนะคะ นี่ โชคดีได้ปลาบูสี่ตัวนะ ก็เป็นไซส์ ธงปลาชะโดถ้าสามตัวนะไซส์กินได้นี่ นึ่งได้แล้วเนี่ยตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็เป็นปลาซิวนะคะ พี่มิตร เอ่อเลือกเอาตัวเป็นๆให้เขานะแต่มันตายเนาะปลาซิวใจสองนะมันตายง่ายมากเลย ใส่ออกแล้วก็ยังไม่อยู่นะคะ ยังไม่หมดนะนี่ยังอยู่ในถัง ถังนี้ก็จะเป็นกุ้งฝอยแล้วก็ยังมีปลาซิวปลากระดีอยู่นะคะทุกคนก็หมานอยู่นะเนี่ยแต่มันนอนก้นอยู่นะ ถ้าชั่งก็เป็นกิโลได้นะคะจากเท่าที่หนูสังเกตเอา ก็ได้อยู่นะคะถือว่าหมานอยู่ ก็ นี่พี่มิตรจะเท อืมเห็นไหม เยอะอยู่นะ แต่ปลาซิวตายหมดแล้วอะ่ะ แต่พี่เขาต้องการเป็นๆนะคะพี่เขามาจากระยอง แต่กุ้งที่เป็นๆก็ยังเป็นอยู่นะกุ้งยังไม่ตาย แต่ปลาซิวตายหมดเลยอ่ะก็มีบ้างนะที่ยังไม่ตายนั่นนะ เดี๋ยวจะเลือกเอามาใส่ในถังออกไว้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ อ่าขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมเราสองคนนะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ขอฝาก ติดตามช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยพี่ บ๊ายบาย